ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ใช้หรือเปล่าซิสขอแนะนำครีมสองแตงโมซิสตา
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีวันพฤหัสบดีนะฮะแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์นอสุวรรณคนดีคนเดิมคนนี้นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วย แต่ตอนนี้ฮะทุกคนเรามีข่าวบันเทิงร้อนๆนะครับที่รอเสิร์ฟอยู่แล้วติดตามกันดีกว่าฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองครับสำหรับวงการลูกทุ่งอย่างเรื่องของตั๊กแตนชลดาจ๊ะนงผณีและก็เอมวิทวัฒน์ครับที่ดูท่าว่าจะเป็นดราม่าไปซะแล้วฮะจนหลายคนถามสืบครับว่าเกิดอะไรขึ้นและส่วนไหนนะฮะที่เป็นจุดทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต้องออกมาโพสต์แจงแถลงถึงกันและกันแบบเดือดๆซึ่งหากย้อนกลับไปครับก่อนหน้านี้นั้นตั๊กแตนชลดาได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดนะครับถึงนักร้องลูกทุ่งสาวและก็เพื่อนโดยโยงไปถึงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักด้วยข้อความร่ายยาวที่แซ่บพอสมควรแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นคนบันเทิงคนไหนฮะต่อมาครับชาวเน็ตต่างโยงไปเชื่อมตั้งคำถามว่าใช่จ๊ะนงผณีกับเอมวิทวัฒน์หรือเปล่านั่นเองจนกลายเป็นข่าวก่อนที่จ๊ะนั้นจะออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ทะเลาะกับใครอย่าโยงเพราะคนถูกโยงนั้นไม่สนุกด้วยก่อนจะโพสต์ต่อว่าโดนด่าฟรีต้องทำอย่างไรครับจากนั้นเนี่ยทางฝั่งตั๊กแตนนะฮะก็เคลื่อนไหวต่อด้วยการโพสต์ข้อความอีกครับว่าขอจบเรื่องที่เกิดขึ้นแตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้วแฮชแท็กร้ายสุดคือต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุถ้าใครไม่เข้าใจไปย้อนดูโพสต์เก่าของแตนและทีมงานช่วงเดือนเมษาพฤษภาได้แต่ทว่าเรื่องราวยังไม่จบครับเพราะว่าในเวลาต่อมานั้นจ๊ะนงผณีและก็เอมวิทวัฒน์ก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงงัดหลักฐานฟาดกลับตั๊กแตนชลดาหลังโพสต์ด่าทั้งคู่ทำทัวร์ลงบอกเล่าอย่างละเอียดถึงต้นเหตุดราม่าเรื่องแทรกคิวลั่นถ้าจะท้าสู้ก็โทรมาทะเลาะกันมันต้องยาวไปเจอกันที่โหนกระแสเมื่อฝั่งจ๊ะเอมออกมาชี้แจงทางฝั่งตั๊กแตนก็เล่ายาวแจงบ้างครับพูดถึงเรื่องของการแซงคิวร้องเพลงกันในงานหนึ่งนะฮะที่เป็นจุดเริ่มต้นว่าตนเองถูกกล่าวถึงก่อนต่อหน้าประชาชนดูเหมือนการประจานจึงออกมาโพสต์ความจริงก็คือความจริงโดยเรื่องราวทั้งหมดนี้นะฮะจะจบลงตรงไหนจะปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่ก็ต้องตามกันต่อไป แต่ที่รู้ๆก็คือมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นลำไยไหทองคำรวมไปถึงเจ้าภาพที่ถูกอ้างว่ามีการขอสลับคิวศิลปินก็ต้องตามกันต่อไป และในช่วงของคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับคู่จิ้นนะฮะสองหนุ่มนั่นก็คือติวเตอร์และก็ยิมนะครับจากบ้านดูมันดินั่นเองล่าสุดเนี่ยเขากำลังจะมีโปรเจกต์นะอีกหนึ่งโปรเจกต์นอกจากซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนะครับนั่นก็คือโปรเจกต์โกอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลีนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอีกไม่นานนี้นะครับก็จะได้บินไปถ่ายกันแล้วครับ
ถ่ายพี่เจจบเราเราต้องบินไปเกาหลีทันทีเลยเพราะว่าต้องถ่ายซีรีส์ของเกาหลีอีกครับผมก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราสองคนจะไปเล่นที่ประเทศเกาหลีครับก็เล่นกับนักแสดงชาวเกาหลีทั้งหมดเลยครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ production ของเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับจริงๆเราก็ซุ่มเรียนเกาหลีมาประมาณนึงแล้วครับผม
เรื่องเรื่องกดดันอีกอย่างหนึ่งนี่คือภาษาฮะหมายถึง่ว่าคือตอนนี้กำลังโฟกัสด้านแสดง
ใช
เออ
ด้วยแบบเต็มเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าที่นู่นอะเขาแบบตั้งใจกันทำงานมากคือทุกคนแบบตั้งใจทำแบบ
อืม
part ของตัวเองแบบจริงจังกันมาก
อืม
ๆ ครับผม
และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับมาพูดคุยกับสาวเปาเปาวลีครับผมที่ล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าสาวเปาบอกว่ากับเพลงพ่อเนื้อทองนั้นนะฮะทำให้เธอนั้นปังมากๆ เพราะเพลงนี้เนี่ยหลายคนนะฮะนำไปแก้บนกันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นยังไงเนี่ยไปฟังคำตอบจากสาวเปาดีกว่าฮะไปเลย
ก็ดีมากๆค่ะ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ก็แฟนๆ เอาไปเล่น cover กันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ หลายๆ คนก็แบบว่าเออมาทางสายมูนะคะ เอาไปเขาเรียกว่าเอาเพลงเราไปบน แล้วบนสำเร็จก็เอาไปแก้บน <laughs> ก็มาเพลงสายมูแต่ว่าไม่ใช่สายมูเลยนะคะก็เออก็ก็มีบ้างที่แบบว่า ส่วนใหญ่ก็จะไปวัดทับกระดานค่ะไปไหว้แม่พึ่งขอกำลังใจค่ะก็ถูกหวยอะไรอย่างนี้ ถูกหวยเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ก็ก็มาบนด้วยพ่อเนื้อทองค่ะ
กลายเป็นสายนี้ไปซะงั้น
ใช่เขาบอกว่าเพลงนี้ฟังแล้วแบบเจ้าที่รักเจ้าที่หลงค่ะ
และก็อย่าลืมนะฮะในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะครับยังคงสามารถโหวตกันได้อยู่นะฮะในส่วนของประเภทสาขาขวัญใจมหาชนนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ครับผมผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้เลยครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะกับซิต้าครับครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย